จะให้ป๊าทำไงทีนี้ เอาเลยนะสตาร์ทเครื่องนะโอเค เอาหนูจะไม่ขับใช่ไหมรถเนี่ย ไม่ขับใช่ไหม ฮะเอาสตาร์ทเครื่องเสียบกุญแจก่อน อ่ะ งั้นป๊าเก็บนะเก็บนะ ไม่เล่นนะ ไม่ขับแล้วใช่ไหมรถ เอาจะขับไหมล่ะ จะขับก็ต้องห้ามถอดกุญแจ อ่า ใช่ห้ามถอดหนูต้องเสียบไว้ เสียบไว้ ยังไง โอเคสรุปแล้วไม่ขับไม่ขับเนาะเก็บไว้เนาะ เก็บไว้ค่ะ โอเคไหม เก็บไว้นะ จะเก็บไหม เก็บไว้เอาไปชาร์จแบตเนาะ พอแล้วเนาะ